อัปเดต ฉีดเมโสแฟตยี่ห้อไหนดี ให้ผลลัพธ์ต่างกันไหม แต่ละตำแหน่งฉีดยี่ห้อไหนดี ข้อควรรู้และการดูแลตัวเองหลังฉีดเมโสแฟต สวัสดีค่ะ หมอปุ๋ย วีสแควร์ คลินิกนะคะ การลดไขมันกระชับสัดส่วนด้วยการฉีดเมโสแฟตเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากผ่าตัดไม่อยากดูดไขมัน วันนี้หมอก็จะมาแนะนำให้ฟังกันค่ะ ว่าการฉีดเมโสแฟตยี่ห้อไหนดี ให้ผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างไร แล้วแต่ละตำแหน่งควรเลือกฉีดยี่ห้อไหน และหลังฉีดเมโสแฟตไปแล้วต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง ตัวยาเมโสแฟตก็จะมีหลายยี่ห้อเลยค่ะแต่ละยี่ห้อก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ก่อนฉีดแนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอว่าอยากฉีดจุดไหน คุณหมอจะได้ประเมินและแนะนำยี่ห้อที่เหมาะสมกับคนไข้มากที่สุดค่ะ สำหรับยี่ห้อเมโสแฟตที่ฉีดแล้วเห็นผลไว และได้รับความนิยมในไทยหลักๆก็จะมีอยู่ สาม ยี่ห้อ คือ ยี่ห้อphytobella ยี่ห้อbabi นีโอวัน และก็ยี่ห้อ fnc ค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่ายี่ห้อเมโสแฟตแต่ละยี่ห้อมีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่phytobella ก่อนเลย ยี่ห้อนี้หลังฉีดยุบบวมดี หลังฉีดไม่บวมแดง และไม่ทำให้ผิวหย่อนคล้อยค่ะ แต่ตอนฉีดจะรู้สึกแสบเล็กน้อยนะคะ ถัดมานะคะ ยี่ห้อbabi นีโอวัน ตัวนี้จะช่วยสลายไขมันพร้อมยกกระชับใบหน้า หลังฉีดยุบบวมได้ดี ไม่มีอาการบวมแดง ตัวนี้จะแสบน้อยที่สุดในบรรดายี่ห้อเมโสแฟตทั้งหมดค่ะสำหรับยี่ห้อ fnc จะเหมาะสำหรับคนที่มีแก้มเยอะๆ เพราะฉีดไปแล้วจะยุบดี ยุบไว ส่วนตอนฉีดจะรู้สึกแสบปานกลางค่ะ เมโสแฟตสามารถฉีดสลายไขมันได้หลายจุดบนร่างกายเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่นิยมฉีดบนใบหน้า แก้ม เหนียง ใต้คาง ก็จะช่วยปรับรูปหน้าให้เล็กลงดูเรียวสวยขึ้นค่ะ ส่วนจุดอื่นๆที่สามารถฉีดสลายไขมันได้ ก็จะเป็นตำแหน่งต้นแขน ต้นขา น่อง หน้าท้อง แล้วก็สะโพกค่ะแล้วในแต่ละจุดจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไร ตรงนี้หมอก็จะเป็นคนประเมินปัญหาและความต้องการของคนไข้ก่อนค่ะ เพราะตัวยาเมโสแฟตแต่ละยี่ห้อมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน หมอก็จะเลือกยี่ห้อที่เหมาะสมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนค่ะ วิธีการดูแลหลังฉีดเมโสแฟตข้อแรกคือไม่ควรกดหรือนวดในจุดที่ฉีดเพื่อลดอาการบวมและป้องกันการอักเสบค่ะ ข้อสอง ควรดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละสองลิตร เพราะว่าการดื่มน้ำจะช่วยให้ไขมันถูกขับออกจากร่างกายได้มากขึ้นค่ะ ข้อสาม หลีกเลี่ยงการซาวน่านวดหน้า การทำเลเซอร์อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ข้อสี่คนไข้สามารถล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ แต่ให้งดทาครีมบริเวณรอยเข็มหนึ่งคืนค่ะ ข้อห้า หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สำหรับคนไข้ที่หลังฉีดไปมีรอยแดงจากเข็ม หรือรอยช้ำในบริเวณที่ฉีด ให้ประคบเย็นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกนะคะ สำหรับบางเคสหมอก็จะมีจ่ายยาลดบวมและยาแก้อักเสบไปด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะ การเลือกยี่ห้อเมโสแฟต อย่างแรกต้องดูก่อนว่าคนไข้มีความกังวล และต้องการลดไขมันในส่วนไหน หมอก็จะเลือกยี่ห้อเมโสแฟตที่เหมาะสมให้ค่ะและที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัย คนไข้ต้องเลือกฉีดกับหมอที่มีประสบการณ์ ในคลินิกที่ได้มาตรฐาน และใช้ตัวยาแท้ที่สามารถตรวจสอบได้เท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของผลลัพธ์ว่าจะเห็นผลดีไหม อยู่ได้นานเท่าไหร่ นอกจากการเลือกหมอ เลือกคลินิก เลือกยี่ห้อเมโสแฟตที่เหมาะสมกับปัญหาแล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองของคนไข้หลังฉีดด้วยนะคะ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาสอบถามหมอได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ หมอตอบเองค่ะ